ตามเท้า
เต้นตามครูจ๋าเลย
ขา ไม่นอนลูก จำได้ อ่ะย่ำเท้าลูก นะ
ซีนซีนซีนไม่วิ่งลูกเดี๋ยวชนเพื่อนซีน
อะไรนะ
ยาวยาว เอาผ้าออก เต้นกับครูจ๋าเต้นกับครูจ๋าเต้นกับครูจ๋าเร็ว อ่ะยืดตัวสูงสูง
อ่ะย่ำเท้าไว้ลูก้
อ่ะย้ำเทาย้ำเท้า
ต่อไปเป็นตัวอะไรไปดูสิ
ซัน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 ของเล่นไหมครูพีทก่อน
อ่ะเด็กๆย่ำเท้าไว้
ออกกำลังกายกับเพื่อนก่อนนะคะไปออกกำลังกายก่อนเลยได้แข็งแรงไป
ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย ออกกำลังกายรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย รับแสงมหัศจรรย์กันนะ อ้าวกระต่าย ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำ
หูกระต่ายไปไหนหูกระต่ายหูกระต่าย
ก้าวย่ำย่ำย่ำสอง ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำสาม ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำสี่
ครูผาไปเต้นกับครูจ๋าไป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 เต้นกับครูจ๋าเร็วไป
ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำหก ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำเจ็ด
ใครอะ
ก้าวชิด
ไทยไทยลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็วลุกขึ้น อ้าวย้ำเท้าย้ำเท้า
ย่ำเท้าดูดิตัวต่อไปเป็นอะไรนะคะ อุ้ยตัวอะไรอ่ะ เอาพร้อมยังอ่ะย่ำเท้าไว้ก่อนลูก
มิวสิกไปเต้นข้างหน้ากับครูจ๋าไปเร็วตัวเล็ก
กำลังกายออกกำลังกาย ออกกำลังกายรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกายออกกำลังกาย รับแสงมหัศจรรย์กันนะกระโดดเลย อ้าวกบทำไงนะ
ไปเต้นกับเพื่อนไปเต้นกับเพื่อนเร็ว
ยืด อ้าว สอง กบย่อยืดสามสี่คุณกบย่อยืดห้า หกคุณกบยึกยัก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  ย่อยืดหนึ่ง สอง ย่อยืดสาม ย่อยืด ห้า หกคุณกบยึกยัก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  โอ้ไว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  อ่ะย้ำเท้า เด็กๆดูสิ
ไทยลุกขึ้นเร็วไทยลุกขึ้นเดี๋ยวโดนเพื่อนเหยียบลุกขึ้นครับลุกขึ้นครับย้ำเท้ากับครูจ๋าเร็วย้ำเท้า
ใช่หรือเปล่า
อ้าว
ใช่ไหมคะ ออกกำลังกายออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกายออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะตบมือกระโดดเลย ตัวอะไรนะ อ้าวบินบิน
อ่ะปีกนกปีกนกทำไง
บิน บิน
ภูผาลุกขึ้นเร็วภูผา
ไป ล่อนมา นกเอินบิน บิน
ตัวเองลุกขึ้นไปเต้นกับเพื่อนเร็ว
เอินบิน
เชิญลุกขึ้นไปเต้นกับเพื่อนจ้ะ
เอินบิน บิน
มิวสิกไปเต้นเร็ว
ไปล่อนมา อ่ะย้ำเท้าดูสิตัวต่อไปตัวอะไรนะ